สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ รายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best practice การทดสอบหลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Quiz ผู้รับผิดชอบ ดิฉันชื่อ นางสาวชญานิศ ไชยชิศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบัวแก้วเกษร สังกัดสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ช่องทางการติดต่อ อีเมล ชยานิศ แอท บี เค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ความเป็นมาและสภาพปัญหา เนื่องจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และด้วยทางโรงเรียนบัวแก้วเกษรจึงมีนโยบายส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทำให้ครูต้องหาแนวทางการจัดการเรียนการสอน และวิธีการวัดและประเมินผลก่อนและหลังเรียนในรูปแบบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ แนวทางการแก้ปัญหาและการพัฒนา จากความเป็นมาและปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงสนใจและหาวิธีกระตุ้นความสนใจในการเรียน และวัดผลการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนำแอปพลิเคชัน Quiz มาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือนำมาใช้หลังการจัดการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดความสนใจให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความเข้าใจในเนื้อหามีส่วนร่วมในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โดยใช้ความสนุกสนาน การแข่งขัน เป็นตัวดึงดูดผู้เรียนให้อยู่กับบทเรียน เพื่อจะให้นักเรียนฝึกทักษะทางปัญญา ฝึกคิด ฝึกตัดสินใจ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นต่อไป ในช่วงการปิดการเรียนการสอนของโรงเรียน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้าและให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้ความสนุกสนาน เป็นตัวดึงดูดผู้เรียนให้อยู่กับบทเรียน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง เรียนรู้การใช้โปรแกรม Quiz ในการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ เริ่มจากการสมัครสมาชิก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ quiz ดอท คอม และศึกษาวิธีการใช้งาน ขั้นที่สอง นำเนื้อหาวิชา ประวัติศาสตร์ รูปภาพที่เชื่อมโยง มาสร้างแบบทดสอบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Quiz ขั้นที่ สาม อธิบายขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Quiz ให้กับนักเรียน พร้อมให้นักเรียนฝึกลงมือปฏิบัติผ่านอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ เช่น โทรศัพท์มือถือ iPad หรือแท็บเล็ต อุปกรณ์ที่นักเรียนมีและพร้อมใช้ในการเรียนออนไลน์ โดยให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชัน Quiz Student ที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน จากนั้นใส่รหัสข้อสอบแล้วคลิกปุ่ม Process ใส่ชื่อผู้สอบ คลิกปุ่ม Join Game เมื่อใส่ชื่อผู้สอบแล้ว โปรแกรมขึ้นชื่อผู้เข้าสอบ และคำว่า Watching for Game to be start รอผู้สอนเปิดห้องสอบ เมื่อผู้เรียนเข้ามา จอยในห้องสอบเต็มแล้ว ที่หน้าจอของเครื่องผู้สอนจะมีชื่อผู้เรียนปรากฏขึ้นมา ถ้าผู้เรียนเข้ามาครบทุกคนแล้ว ผู้สอนก็คลิกปุ่ม Start Game เพื่อเริ่มการทำแบบทดสอบ ขั้นที่ สี่ ครูสามารถประเมินผลการทดสอบผู้เรียน ว่าแต่ละคนมีความรู้ความเข้าใจหลังสอบจบหน่วยการเรียนรู้ โดยดูจากเมื่อผู้เรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ระบบจะจัดลำดับให้ผู้เรียนว่าได้อันดับที่เท่าไหร่ คะแนนเท่าไหร่ ซึ่งผู้เรียนสามารถดูผลการสอบ แสดงว่าตัวเองทำผิดถูกกี่ข้อ โดยคลิกที่ข้อความ Click to Review หน้าจอของผู้สอนจะแสดงผลการสอบของผู้เรียนทุกคนว่าทำข้อไหนถูกผิดบ้าง และสรุปว่าแต่ละข้อมีคนตอบถูกผิดกี่คน ขั้นที่ ห้า ครูสามารถเก็บคะแนนผลการทดสอบของนักเรียน และดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเลือกเมนู My Report แล้วเลือกแท็บ Complete ก็จะเห็นผลการทดสอบของนักเรียนเป็นไฟล์ Excel ปรากฏบนหน้าจอโปรแกรม ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ สามารถนำโปรแกรม Quiz มาใช้ประกอบการสอนเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน และสามารถประเมินความรู้พื้นฐานของผู้เรียนแต่ละคนได้ และนำผลการประเมินมาออกแบบการสอนให้สอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของงานทำให้รู้ว่านักเรียนมีความตื่นตัวในการเรียนรู้มากขึ้น มีความเข้าใจเนื้อหาการเรียนรู้ได้มากขึ้น ไม่เบื่อหน่ายระหว่างเรียน ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีประกอบการเรียนรู้ให้เป็นประโยชน์ และสามารถประเมินตนเองว่าตนเองมีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมามากน้อยเพียงใด หลังจากจบชั่วโมงการสอนแล้ว ปัจจัยความสำเร็จ นักเรียนให้ความร่วมมือในการเข้าเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ดีขึ้น เข้าเรียนตรงเวลามากขึ้น มีการเตรียมความพร้อมก่อนเรียน เพื่อจะเตรียมตัวมาทำแบบทดสอบออนไลน์ ในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนออนไลน์ สนุกสนานไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ดิฉันขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน Best practice การทดสอบหลังเรียนโดยใช้โปรแกรม Quiz สวัสดีค่ะ